จูเนียร์จะกระโดดน้ำแล้ว เอาเฮียกระโดดเร็ว
ยืดไป กระโดดลงน้ำ สวัสดีครับผมเฮียภูและน้องจูเนียร์ วันนี้เฮียจะมาเล่นน้ำในสระน้ำ เพิ่งเป่าเมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมตามหาปีโป้นะครับ ใครจะหาปีโป้ได้เยอะกว่ากัน เตรียมตัวได้เลยนะครับจูเนียร์ปีโป้ลงไปแล้ว
เฮียเห็นแล้วเฮียเห็นแล้ว
จูเนียร์ได้กี่อันปีโป้
จูเนียร์ยังไม่ได้สักอัน
นะตามหาสิจูเนียร์ยังไม่ตามหาเลย
ตามหาสิ เฮียทำต้น
เอาเฮียทำหล่นแล้วจูเนียร์หาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เย้
จูเนียร์ได้กี่อัน
1 2 3 4
โอ้
พร้อมเลยชนะ
จูเนียร์ได้เยอะเลย
เฮียได้สี่
โอ้โห ไม่กันเลยเหรอ
เอ้ยสี่กันนะ
เอาเนี่ย
หาเจอยังหาเจอยังหาครบยัง
อ่ะขอเฮีย
เอาหล่นหล่นปีโป้หล่นเอาปีโป้หล่น
เย้ ไหนขอจูเนียร์มานับได้กี่อัน1 2 3 4 5ที่ไหนได้5เฮียได้4เฮ้ย
เพราะว่า
เฮียแพ้
ต่อไปเด็กๆต่อไปเราจะมาเล่นเกม จับปลาตามหาช้างมีปลาอยู่5ตัวช้างอยู่2ตัวจูเนียร์ดูสิปลาอะไรทำไมมันน่ากลัวจังอ่ะ หนูกลัวไหมเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย
มันคือปลาปิรันย่า
ไปใช่
โอเค
มันเป็นปลาใช่
เดี๋ยวจะปล่อยปลาลงน้ำแล้วนะจับปลานะเด็กๆ ของปลากระตูด จับได้ยังจับได้กี่ตัวแล้วปลา
0
เอาหลุดมือเฮียไปหมดเลย ปลา หายไปไหนหมด โอ้ยอิ่มว่าว จูเนียร์ตามหาปลาตามหาช้างโอ้เจอช้าง
เอาสิเอาสิ ทีเนี้ย
เจอ
เอาเด็กๆถ้าใครจับปลาได้แล้วเอามาแลกปีโป้นะเนี่ย
ได้สอง
เอาปีโป้ไป2
1
จูเนียร์ได้ช้าง1ตัวช้างเอาปีโป้ไป2เอาช้างมาแลกปีโป้2อันแล้วเร็ว
4 อัน
4อัน
0 อัน
ตุ้ง
ตัง
เย้
หมดยังเนี่ย
นั่นน่ะ
หมดยังปลาหมดยัง
เจอแต่หมวก หก เย้
จูเนียร์ได้อะไรครับ
ฉลาม
ฉลาม
ปีโป้ใครเนี่ย
เอามาแลกปีโป้อะ
เอาปีโป้ผมก็เลย โอ๊ยลื่น
โอ๊ย พ่อหายไปด้วย
ปีโป้หาย
อะไรครับ
โอ๊ย
ปีโป้หาย ปีโป้หายไปไหนอะ
กินเนี่ยอย่าเพิ่งแกะ
จูเนียร์จะกินนะกินเลย โอ้ยกินปีโป้ในสระน้ำ น่าอร่อยจังเลย
เฮียเจอปีโป้รอบตัวเฮียหมดเลย แต่มันไม่ลอยน้ำ
อุ้ยอร่อยไหมครับ โอ
กินเลยอัน้นี้เลยนะรสสีเขียว เสียดายไม่มีรสองุ่น
ไหนของเฮียลองดูซิสีเขียว
เสียดายไม่มีรสองุ่นรสองุ่นชอบสุดแล้ว
สีเขียวรสอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
น่าจะรสมะม่วงมั้งครับ น่าจะรสมะม่วง
รสมะม่วง
ไม่มี รสมะม่วง
โอ๊ยโอ๊ย น้องอยากได้สีขาว
เมื่อกี้ผมกินปีโป้ไปน้ำในสระมันก็เข้าถ้วยแล้วผมก็กินไปเลย โจ้
ฉลาม ฉลามมาแล้ว ฉลามมาแล้
อันนี้มันไม่ใช่เกม
ว
อันนี้มันคือเกมวิ่งหนีฉลามใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ วิ่งหนีเลยฉลามว่ายไปแล้ว ฉลามจะกัดจูเนียร์แล้ว
เอาปีโป้ไป
พ่อดูสิ
อยู่ตัวเนี่ย3 ตัว
ยืนอยู่
มีปีโป้อยู่ในนี้ด้วย
นะพ่อเก็บให้
โอ้ย ลูกแยกปีโป้อยู่ในนี้เต็ม
นี่บอย
ใช่
เลย
อ๋อพี่ปูมันละลายแล้วดูสิ
มันไม่ละลายมันหมดแล้วจูเนียร์กินหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
เด็กๆเด็กๆพายุมาแล้วเด็กๆพายุมา
เอ้ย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  ลูกตกใส่หัว
เด็กๆพายุมาอีกแล้ว ลูกบอลมาแล้ว
กินเนี่ยเปิดใช่ไหมกินเนี่ยมีความขึ้น
ลูกบอลมาแล้
เท
ว
ลงมาเทลงมาเทลงมาไอ้หน้าโดงลงหน้าโดงลงหน้าโดงลงไอ้ส้มไฟเปียกอะไรเปียกอะไรเปียกไอ้เสื้อคอยเปียกเสื้อใครเปียกเสื้อใครเปียก
ต่อไปเราจะเล่นเกมเติมน้ำ นะใครจะเติมเต็มก่อนกันเอาจูเนียร์เติมเลย เติมน้ำแล้วครับของเฮียล่ะ เอาใครจะเต็มก่อนกันครับ โอ้ของจูเนียร์เยอะมากเลย
เนี่ย มันก็หนูได้ไอติมเยอะ
ห้ามโกงนะห้ามโกงนะ ห้ามโกงนะ
ตกลงห้ามโกงแต่ห้ามเปลี่ยนท่อ
ใช่ห้ามโกงห้ามเปลี่ยนท่อด้วย
เอา
มันชอบระบายน้ำ
เย้
จูเนียร์ชนะแล้วเหรอเต็มแล้วเหรอ
เย้
จูเนียร์ชนะ
เย้หนูได้ไอติม ไอติมอร่อยมากมาก
ไหนไอติมอ่ะ ไม่ใช่ไอติมซะหน่อย
ไอติมอร่อยจริงจริง
น้ำเปล่าหรือเปล่า
อร่อยมากมาก
ไหนของเฮียได้ถึงไหนแล้วเนี่ย
เทออกหมดแล้วเมื่อกี้ โอเค
เด็กๆต่อไปเราจะมาเล่นเกมหลบลูกบอลในอ่างน้ำลูกบอลมาแล้วหลบเร็วหลบเร็ว
โอเค ลงมาเทลงมาเทลงมา
หลบเลยฮะใครโดนอยู่ตรงนี้ปลอดภัยสุด ซ้อมที่ไหนอะ
โดนจูเนียร์แล้ว โดนจูเนียร์แล้ว โดนเฮียแล้ว
โดนเต็มเต็ม สีแดงด้วย เอ๊ะฉัน
จูเนียร์หลบไม่ได้แล้ว
แดง
หลบ นี่จะมี
มันหมุนตัวไม่ได้ติดอยู่เนี่ย
ดูนะครับมี4ลูกเลยครับใครจะโดน
เนี่ยนะ
จูเนียร์
นั่นไงว่าแล้ว
พ่อนั่นไงหนูว่าแล้วไม่โดนเราอะ
อะไร ช้างจะโดนรถไฟชน เอาช้างไปไหนแล้วล่ะ เอาช้างจมน้ำไปแล้ว
ไม่ใช่
อยู่ไหนครับช้าง
ช้างจะไปที่สระว่ายน้ำเอาดูนะ
อ๋อ
เอาไป เย้เราถึงสระว่ายน้ำแล้วโอ้โหพอดีนะไม้กั้นพังเลย
ไหนไม้กั้นอ่ะ
นี่ไงจบไปแล้ว
เอาไม้กั้นมาทำอุโมงค์รถไฟได้ไหม
พอดีก่อนพอดีสิ
ไหน
มันจบไปแล้ว
อยู่ไหนล่ะ
นั่นเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเอาขึ้นมาสิเอาขึ้นมาเอามาทำ อุโมงค์รถไฟได้ไหม เนี่ยน้องจูเนียร์เอามาทำอุโมงค์รถไฟเลย ให้เฮียช่วยไหมเฮียมาช่วยน้องทำอุโมงค์รถไฟหน่อย
ใน
ดูสิน้องจูเนียร์ดูเฮียเขาหนาว ปากสั่นแล้วนั่นน่ะ หนาวแล้วนั่นน่ะเฮียเขาหนาวปากสั่นแล้วนั่นน่ะ
ก็มีตั้งเยอะ
เอามาเลยมาช่วยน้องจูเนียร์ทำอุโมงค์รถไฟหน่อย
บุญเบิ้ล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  พอดูสิเบิ้ลเบิ้ล พอดูสิ
ครับอันนั้นรถไฟอะไรครับ
รถไฟ พ่ออันนี้รถไฟหุ่นจักรอันนี้รถ
รถไฟหัวรถจักร
สะสมปูน ไอ้งู
เอารถไฟเร็วๆหน่อยผู้โดยสารรออยู่
โอ้ฉันกำลังรออยู่
แล้วผู้โดยสารรออยู่รถไฟรีบมา
เต็มแล้วจูเนี่ย
โอ้ย
อ้าว
อะไรอ่ะ
ไหนผู้โดยสารอยู่ไหนอ่ะ
อะไร เธอทำอะไรอ่ะ
เอาอันนี้รถไฟใครเนี่ยของเฮีย
เฮ้
ไม่ใช่
เธอ
เขาจิ้มอย่างนั้นแหละ
ทำอะไรฉันจะลงทำไมกัน
ทำไมกั้นอะไรครับ
ทำไมก็รถไฟ
เอารถไฟตกน้ำ
ไม่ใช
รถไฟตก่น้ำ
ในรถแขวน
ของจูเนียร์จะทำทางรถไฟเหรอครับ
ใช่
ให้เฮียช่วยทำสิ
แมว
นี่ไงอุโมงค์รถไฟมาแล้ว เฮียเป็นพนักงานเติมน้ำมันก็ได้นะ
โอ้ยพ่อทางปิด ทางเปิดแล้ว โอ้ย หัวพ่อรถไฟไถตกแล้วนั่นน่ะเห็นไหม มันหลุด ขบวนหลุดหัวหายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่วยที่เลยนะคะจะลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ พูด อ่ะ ว้าว ว้าวว้าว My house.